สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกับครูอ้อนะคะ คุณครูที่สอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ นี่เป็นคลิปการเรียนการสอนออนไลน์คลิปที่ห้าแล้วนะคะ ซึ่งคลิปที่ห้านี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของสระค่ะ แต่ก่อนจะไปเรียนเรื่องราวของคลิปที่ห้านะคะครูอ้อขอทบทวนในคลิปที่สี่ก่อน ในคลิปที่สี่เนี่ยนักเรียนได้เรียนในเรื่องของสระเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นสระเดี่ยว ซึ่งสระเดี่ยวนี้นะคะ ก็คือการออกเสียงสระเพียงตัวเดียวนะคะ โดยมีสระเสียงสั้นเก้าเสียง เสียงยาวเก้าเสียง รวมแล้วสระเดี่ยวก็จะมีทั้งหมดสิบแปดเสียงนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสระผสม ซึ่งสระผสมเนี่ยนะคะ ก็คือการนำสระตั้งแต่สองสระมาผสมกันนะคะ ก็จะเกิดสระเสียงใหม่ขึ้นนะคะ มีทั้งหมดหกเสียงนะคะ โดยเสียงยาวสามเสียง เสียงสั้นสามเสียงค่ะ และสระตัวต่อไปจากคลิปที่สี่นั่นก็คือสระเกิน ซึ่งสระเกินนะคะ ก็เกิดจากการนำสระมาผสมกับพยัญชนะนะคะ มีทั้งหมดแปดเสียงด้วยกัน โดยสระเกินนะคะ จะมีสระเสียงสั้นแค่หกเสียง เสียงยาวอีกสองเสียงค่ะ นี่คือการทบทวนนะคะ แต่นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวครูจะมีคลิปทบทวนให้นะคะ
สวัสดีครับน้องๆ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้รู้ถึงการแบ่งสระออกเป็นสระเดี่ยว สระประสม และสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย เรามาทบทวนพร้อมๆกันนะครับ สระเดี่ยว คือ สระที่เกิดจากฐานเพียงฐานเดียว เช่น โต๊ะ เท ยุง สระประสม คือ สระที่เกิดจากสระเดี่ยวสองเสียงมาประสมกัน เช่น วัว เสือ เปีย และสระเกิน คือ สระที่มีเสียงของพยัญชนะปนอยู่ เช่น ขำ ใจ เบา
จากการทบทวนในเรื่องของสระเดียว สระผสม หรือว่าสระเกินครูคิดว่านักเรียนจะมีความรู้และความเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ นักเรียนคะคลิปที่ห้านะคะก็จะเป็นเรื่องของสระนะคะเมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะแล้วนะคะสระเหล่านั้นก็จะมีบทบาทที่แตกต่างกันออกไปนะคะบางตัวนะคะผสมกับพยัญชนะแล้วเป็นคำแล้วสระยังคงรูปเหมือนเดิมบางตัวผสมแล้วนะคะกับพยัญชนะสระบางตัวเปลี่ยนรูปนะคะสระบางตัวนะคะเมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะนะคะก็จะลดรูปหายไปนะคะซึ่งในคลิปนี้นะคะครูก็จะสอนนักเรียนสองเรื่องค่ะก็คือในเรื่องของสระคงรูปโดยที่สระคงรูปนี้จะไม่ยากเพราะว่าสระคงรูปเมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะใดแล้วนะคะสระตัวนั้นก็ยังคงรูปเหมือนเดิมนะคะส่วนเรื่องที่สองนะคะก็คือจะเป็นสระเปลี่ยนรูปโดยที่สระเปลี่ยนรูปนี้ล่ะค่ะจะยากขึ้นมานิดนึงตรงที่ว่าเมื่อมีการไปผสมพยัญชนะมีตัวสะกดเข้ามาสระเหล่านี้จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะแต่ก่อนอื่นครูอยากให้น้องไปฟังในเรื่องที่หนึ่งก่อนนั่นก็คือในเรื่องของสระคงรูปนะคะไปชมคลิปวิดีโอเพื่อทำความเข้าใจกันเลยค่ะ
เมื่อได้ทบทวนความรู้กันแล้ว ต่อไปพี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับสระคงรูปกันนะครับ สระคงรูป คือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกด แล้วยังปรากฏรูปสระให้เห็นอยู่ เริ่มจาก สระอา เช่นคำว่า ปาก เป็นคำที่มีสระอา มีตัวสะกดคือ กอไก่ สระอิ เช่นคำว่า สิบ เป็นคำที่มีสระอิ มีตัวสะกดคือ บอใบไม้ สระอี เช่นคำว่า ปีน เป็นคำที่มีสระอี มีตัวสะกดคือ นอหนู สระอึ เช่นคำว่า อึด เป็นคำที่มีสระอึ มีตัวสะกดคือ ดอเด็ก สระอุ เช่นคำว่า ยุบ เป็นคำที่มีสระอุ มีตัวสะกดคือ บอใบไม้ สระอู เช่นคำว่า ปูน เป็นคำที่มีสระอู มีตัวสะกดคือ นอหนู สระเอ เช่นคำว่า เหว เป็นคำที่มีสระเอ มีตัวสะกดคือ วอแหวน สระแอ เช่นคำว่า แกง เป็นคำที่มีสระแอ มีตัวสะกดคือ งองู สระโอ เช่นคำว่า โขน เป็นคำที่มีสระโอ มีตัวสะกดคือ นอหนู สระอ เช่นคำว่า คอย เป็นคำที่มีสระอ มีตัวสะกดคือ ยอยักษ์ สระเอีย เช่นคำว่า เสียม เป็นคำที่มีสระเอีย มีตัวสะกดคือ มอม้า สระเอือ เช่นคำว่า เรือน เป็นคำที่มีสระเอือ มีตัวสะกดคือ นอหนู
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการชมคลิปวิดีโอในเรื่องของสระคงรูป เห็นไหมคะว่าสระคงรูปไม่ว่าจะผสมด้วยพยัญชนะตัวใดและมีตัวสะกดเข้ามาสระตัวนั้นก็ยังคงรูปเหมือนเดิมนะคะเรื่องที่สองค่ะจะเป็นในเรื่องของสระเปลี่ยนรูปซึ่งสระเปลี่ยนรูปนี้นะคะจะมีทั้งหมดสี่สระด้วยกันนะคะดังนี้ค่ะ
สระอะ สระเอะ สระแอะ สระเออ
สระอะเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกด สระอะจะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกด สระอะจะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ พออะกอผัก ถออะงอถัง รออะงอรัง ขออะนอขัน ฟออะนอฟัน สระเอะเป็นสระเสียงสั้น ประกอบด้วยสระสองตัว คือสระเอ และสระอะ โดยสระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น และสระอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกด สระอะ จะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู้ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกด สระอะ จะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู้ ดอ เอะ กอ เด็ก ปอ เอะ ดอ เป็ด หอ เอะ ดอ เห็ด ขอ เอะ มอ เข็ม ลอ เอะ บอ เล็บ สระแอะ เป็นสระเสียงสั้น ประกอบด้วยสระสองตัว คือ สระแอ และสระอะ โดยสระแอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น และสระอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกด สระอะ จะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู้ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกด สระอะ จะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู้ ขอ แอะ งอ แข็ง พอ แอะ คอ แพ็ค จอ แอะ คอ แจ็ค มอ แอะ คอ แม็ก กอ รอ แอะ นอ แกรน สระเออเป็นสระเสียงยาว ประกอบด้วยสระสองตัว คือสระเอ และสระอ โดยสระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ส่วนสระอ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกด สระอ จะแปลงร่างกลายเป็นสระอิ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นค่ะ อีกอย่างคือ จะมีคำที่ยังคงรูปสระเออไว้ แม้จะมีตัวสะกด คือคำว่า girl เทอม และเทิร์นค่ะ เมื่อมีตัวสะกด สระอ จะแปลงร่างกลายเป็นสระอิ งอ เออ นอ เงิน ดอ เออ นอ เดิน ปอ เออ ดอ เปิด
จากการที่นักเรียนได้ศึกษานะคะในเรื่องของสระอะ สระเอะ สระแอะ และก็สระเออนะคะ เมื่อเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาแล้วเปลี่ยนรูป ซึ่งในคลิปวิดีโอที่ครูอ้อนำมาให้นะคะ ก็จะมีตัวอย่างคำนะคะ ในแต่ละสระเยอะแยะมากมายนะคะ และก็คิดว่านักเรียนสามารถนำมาทำในแบบฝึกหัดที่ครูอ้อกำลังจะให้ของวันนี้นะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนดูว่าสระแต่ละตัวเมื่อมีตัวสะกดเข้ามานะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงคำอย่างไร เช่นนะคะ สระอะนะคะ เปลี่ยนรูปเป็นอะไรเมื่อมีตัวสะกดเข้ามานะคะ ต่อไปอันที่สองค่ะ สระเอะนะคะ จะเปลี่ยนรูปอย่างไรเมื่อมีตัวสะกดเข้ามา ก็ให้นักเรียนเขียนคำลงไปนะคะ อีกแผ่นหนึ่งค่ะนักเรียนคะ อีกแผ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในรูปของสระเออนะคะ แล้วก็สระแอะนะคะ ซึ่งจะให้นักเรียนเนี่ยนะคะมาเขียนคำนะคะ โดยที่สระเหล่านี้ทั้งสองสระนะคะ เมื่อนำมา มีเมื่อมีตัวสะกดเข้ามานะคะ สระจะเปลี่ยนรูปเป็นอย่างไรก็เขียนคำตอบมาและระบายสีให้สวยงามนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย